It's my sweet beginning.
กราบสวัสดีนะครับกันทุกคนพบกับช่อง The Daonuea Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Ep ที่ 1 นะครับ วันนี้เราอยู่ในโลกนรกนะครับผมวันนี้เราอยู่ในโลกนรกนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดตัวในนรกนะครับผมเอาละครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามและช่วยกดปุ่มกระดิ่งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เราไปเริ่มกันเลยนะครับงั้นเราก็มาเปิดเป็นทางการกันเลยนะครับผมตัวก็คือตัวยิงอันนี้นะครับ ก็คือถ้าหากใครดูดีๆนะครับ ก็เพราะมันจะเหมือนกับหัวกะโหลกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราก็มาเปิดงานกันเลยนะครับผมนับ 3 2 1 ไป เปิดงานกันนะครับเปิดงาน โอเคนะครับ เราก็ปิดงานแล้วนะครับผม อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ต่อไปไปกันต่อรอบ2กันเลยนะครับ การเปิดงานประตูนรกนะครับ มาเปิดงานใน นี่นะครับที่ผมเขียนไว้ว่าโลกนรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมี TNT นะครับ เราก็มาเตรียมตัวกันเปิดงานกันต่อเลยนะครับ เป็นรอบ2เลยนะครับ เราก็มาเปิดงานกันนะครับ เอาละครับ เรามาเปิดงานกันเลยนะครับ นับ 3 2 1 กดเลย ระเบิดแล้วนะครับ ระเบิดแล้ว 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 ตูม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  นี่นะครับ เปิดงาน ตูม เละเละเละนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเละ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โลกนรกนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เราก็เปิดไปกันหมดแล้วนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การเปิดโลกนรกนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามและช่วยกดปุ่มกระดิ่งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart.